花开，花谢在共享。
เอ๊ะ โอ้ยังบาดเจ็บอยู่เหรอ
เจ้าเสียสติเหรอรู้ทั้งรู้ยังจะมาถาม ข้าจะบอกให้นะ หากไม่ใช่ว่าตอนนั้นเจ้าบาดเจ็บตอนนี้ข้าคงกลับคืนมาแล้ว ดูท่า อาอินคงรักษาบาดแผลให้เจ้าหายดีแล้วสินะ
ใช่แล้ว ข้าติดหนี้น้ำใจนางอยู่หนึ่งครั้งในเมื่อเจ้ารังแกนางแบบนี้ข้าไม่อยากเห็นนางต้องถูกเจ้ารังแกอีกข้าจะพานางไป
คิดอะไรนะ นางเป็นคนของเขาต้าเจ๋อของเราเรื่องของเขาต้าเจ๋อไม่ต้องให้เผ่าจิ้งจอกเข้ามายุ่งหรอก
เคยได้ยินไหม แตงที่ฝืนเด็ดจากต้นย่อมไม่หวานเดิมทีอาอินก็ไม่อยากเป็นภูตวิญญาณของเจ้าลูกผู้ชายอกสามศอกยังต้องหาเรื่องผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวด้วยไม่สู้ประสัญญานายบ่าของพวกเจ้าซะคืนอิสระให้อาอินดีไหม
ปล่อยนะ ยังจะไม่ได้ให้เพราะว่าคืนอิสระให้นางข้าว่าเจ้าแอบวางแผนไม่ดีไม่ร้าย
ข้าแค่ผ่านมาพบความอยุติธรรมจึงชักดาบออกมาช่วยเหลือพวกเราเผ่าจิ้งจอกไม่ได้อันธพาลอย่างเผ่าเซียนของพวกเจ้าหรอกนะ
เชื่อไหมว่าข้าจะพาตัวเจ้ากลับไปยังเขาจิ้งโยในตอนนี้เลย
ข้ากลับหรือไม่กลับเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย
อ๋อ ข้าได้รับการไหว้วานจากอาของเจ้าให้พาเจ้ากลับไปเขาจิ้งโยอย่างนี้มีสิทธิ์ยุ่งไหม
กูจิ้ม เลิกเอานางมากดดันข้า เชื่อไหมว่าข้าจะอัดเจ้าจนจิตปฐมออกจากทวาร
อยากใช้กำลังใช่ไหม มาสิ ข้าเพิ่งฝึกฝนความสามารถของกระบี่ผันจิตปฐมอยู่พอดี เอาเจ้ามาฝึกมือดู เฮ้ยอ๋อเฮ้ย เจ้าจะไปไหนนะ กลัวแล้วสินะ
ท่านชักจะมากกันไปใหญ่แล้วนะ ถ้าท่านมีอะไรไม่พอใจ ท่านก็มาลงที่ข้าสิ ทำไมต้องรังแกจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งที่บาดเจ็บอยู่ด้วย แล้วเจ้าก็อีกคน
นี่
เจ้าบาดเจ็บอยู่แท้ๆก็ไม่รู้จักป้องกันตัวจากคนชั่วหน่อย คนชั่ว นิสัยไม่ดี
เขาเขาเขาลงมือก่อนนะ